ตั้ง
เอาละครับ
ผมว่า
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม pubgmobile นะครับ วันนี้ก็อัป patch ใหม่มาเรียบร้อยนะครับมีโหมด
ไม่ก่อนนะเพื่อนสงสัยกูยังไม่
PUBG vs AI นะครับ
แต่ไม่มีแรง
ฉายาพุกทักนี่มันได้มายังไง
เป็นการฝ
ออกอินป่ะ
เออ
ึกต่อสู้กับบอทนั่นเองนะครับ
3G ป่ะ ออกอิน 3G ป่ะ
ผมไม่รู้ไม่ใช่เรื่องของผม
อ้าว 3G ตอบนี่เหรอ
ผมไม่รู้ไม่เกี่ยวกับผม
ใช่
โอเค เตรียมตัวหาที่ลงครับ
ยังไม่มาตัวส่ง เข้าเกมปุ๊บล็อกอินเสร็จปั๊บ
ลงแล้ว ลงมิสเตนครับ
ที่บอทมาเป็นตี้อยู่นะ
เตรียมตัว โอ้โหลงเพียบเลย
เปิดไปตั้งบอทแบบคนไวดิ
นี่เป็นการสู้กับบอทระดับทั่วไปนะครับ
วาร์ปเอาไป
มาดูความยากของบอทกัน
ผม กดรายงาน
ลง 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 โอ้โห ลงหลังคา เข้าบ้านนี้ เข้าบ้านนี้ก่อน โอ้ย เยี่ยม ลูกธนูอย่างเดียว ตายละ ตายละ ไม่มีอะไรเลย Help me please ผ้าพันแผล
เจอเวกเตอร์ไหม
น้ำตาจะไหล เฮ้ย
อี
UMP 45 โอ้โห ปืนช่วยชีวิต
ว่าเป็นพวก AK อะดาเมจหนัก
เวกเตอร์จะทิ่มหน้าคุณ
อยู่ใกล้เพื่อนไว้ก่อนดีกว่าครับ โอเค
บอทไปไหนอะ
สโคป
แปลกจัง
เก็บมา
มีแต่ตอนนี้เงียบกริบ
ปกติไม่มาเมื่อกี้กัน
เฮ้ยมาแล้วแล้ว
ยิงเอ็มโฟ บนตาลทักโทษ
โอเคเรียบร้อย
เวกเตอร์
ยิงบอทครับ
เวกเตอร์ดีกว่าเวกเตอร์ M4
กูยังไม่เจอใครเลย
โอ้ บอทฉลาดปาสโมกด้วย โอเค รอเข้ามาใกล้ๆครับ
ผมนี่มาเจอของจริง เงียบกิ๊บ
โดดลง โดดลง โดดลง
ทำยังไงกูมีตัวตนนะเพื่อน
ต้องแกล้งเรา เดี๋ยวมันก็มา
โอเค ตายแล้วครับ
เอ้ยเพื่อนยิงกันตรงไหน กูอยู่นี่
MK12 คอย support เพื่อน คอย support เพื่อน
ไป
นี่เอ
<laughs> หลอยบอท
หาปืนดีๆกัน
ได้
เอา เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็น
มึงรู้ก็เกิดอยู่ตรงไหน
โอ้โห นอนนอนนอน
อยู่ข้างล่างนั่นไงกูว่าแล้ว
บอทยิงจนนอน
มันจะพูด
พี่พิษนักพี่พิษนัก
ซ่อนก่อน เอ้ย ระเบิดวะเนี่ย โอ้โห หลบ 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 หลบ
ไอ้บอทมันจะซ้ำ
ตายแล้วตายแล้วเจอบอทซ้ำ <laughs> เจอบอทซ้ำ
ซ้ำนี่
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
บอทไม่กระจอกนะครับ
ไปช่วยอยู่ช่วยอยู่
กำลังเก็บของอยู่
หลบก่อน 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 <laughs> ประมาทบอท
ไงพูดแล้วน่าภูมิใจไหม
โอเคใส่กระสุนก่อนใส่กระสุน พันแผลพันแผลแป๊บนึงพันแผลแป๊บนึง
เชี่ยบอท
โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยบอท
เฮ้ยช่วยด้วยเชี่ยบอทมาเป็นตี้เลย
ตายแล้วบอทมาเป็นตี้เลยพี่กำลังไปพี่กำลังไปขอฮิวตัวเองแป๊บนึง เลือดค่อยๆเพิ่มทีละนิด
ตี้ดีครับ
บอลยิงแค่นี้ไม่ตายมั้ง
โอ้เก่งมาก น้องถั่วโด
ตายก็แย่แล้วถ้าไม่พันยาเมื่อกี้คือตาย
สโคป สโคปกากมากเลย ระเบิดตกนี่ดีนะกลางกระบาลดู
บอทมึงบ้าหรือเปล่ามึงเล่นอย่างนี้ ต่อหน้าต่อตากูเลย
กระสุนจะหมดแล้วเอาปืนเวก
อืม
ไม่จะมาแน่
เตอร์แล้วกัน
เออตอนแรก beta ที่ผมพี่ดูนึกว่ามันเป็น beta เข้าไปเล่นเกมได้ไงไม่ใช่มันเป็น beta ต้องตอบคำถาม อาจจะเข้าสักหน่อยนึกว่า beta สักตัวหนึ่ง
โอเคครับโอ้โหศพตายเกลื่อน
ไม่ใช่ดีกว่า
เอากระสุนมากระสุนมา อูซี่ดีกว่า
เก็บ airdrop ว่ะให้ปืนดีๆ
นะ
MP3 อ่ะปืนนั่นแหละไอ้ปืนเอลเกตอ่ะ ดีจริง
airdrop ตกละเก็บ airdrop
ระเบิดลงระเบิดลงระเบิดลง
ๆชื่ออะไรวะ
วิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อน
ตกใครนะแต่
เฮ้ยหลบหลบอือหือโอ้โห อะไรวะเนี่ย
ตกเขาตอนระเบิดได้ปกตินะรู้จักนะ
โดดหลบโดดหลบโดดหลบ
ตกใจนึกว่าอะไร
หลบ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 
เวทตามมาแล้วนะ ไปด้วยกัน
อืม
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปดิ ไม่โดนแน่
อยากอยู่คนเดียว
พันท้ายก็มันมีของแต่งก็เกลือเกลือ
โอ้โหบอท
ก็คือ
ตะโขบสองไม่มีใช้มีแต่ดอทใช้เนี่ย อ่ะคูณสามใช้กัน
แล้วก็โอ้โหบอทตรงนี้นั่น
โอ้โห
ชีวิตระวังนะ
จะตายเอาจะตายเอา ประมาทไม่ได้เลยบอท
เอ้ย ชีวิตหายละ
เก็บมาละ เออมาเอาไปด้วย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เอาบอทนะพี่ต้องยิงบอทแล้วก็ชุบ
เชี่ยบอท
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอตัวเดี๋ยวนี้มีดับไหมอยากเล่นมั้งอะM24อะไรเงี้ย24แม็กอะไรเงี้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ถ้าจะให้ก็ให้กูเล่นเองนี่
โอ้บอทไม่กระจอกนะครับ
อ้าวทำงี้เหรอเอ้ยไอ้บอทดูเอ็นพี่มันสี่ตัวพี่
อุ้ยมาช่วยเลยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
กูตาย
ไอ้เชี่ยตายเลย
พี่เมื่อกี้มันเกิดอัดหน้าผมเลยสี่ตัววิ่งมามันไอ้นั่นเลย
สี่ตัวเลยเหรอ
ไอ้ก็ไม่รู้มัน
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
มันยิงเข้าหัวผมได้มันยิงคมจังวะ
เชี่ยนี่ไงแต่ละตีดีเบส ตามเลย
อยู่แบบเนี้ย
ตาย
อย่างชอบเลย
พี่ตาย
มาแล้ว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 
เมื่อกี้เห็นว่าเลือดเอื้อกันอะนี่แป๊บเดียวแม่งหายหมดหลอดเลย
พี่ตาย เออ หายหมดหลอดเลย
ผมแบบยังตกใจทำตัวไม่ถูกเหมือนกันอะ
ข้างหลังมีเปล่าวะ
นั่นจับปืนยังไม่ทันจับปืนเลยอะ
เชี่ย เชี่ยเกินไป
วิ่งมาเข้าหัวโป้งโป้งน็อกไปบอดซ้ำกูอีก
เอาเฮ้ยเฮ้ย โอเคสุดยอด
นี่โคตรโหดเลย
โอ้โห
พี่กำลังไปช่วย
วันนี้มันแค่ระดับทั่วไปนะอยากให้มันมีระดับยาก
เดี๋ยวจะล้างแค้นให้น้อง
เห็นกูได้ยินเสียง
ไม่ก็โปรมาเอง
ว่า
ไม่ไหวต้องปืนกลนะ
ถ้าหมดนี้คนบอดจริงตานี่ไม่ต้องกลัวน้ำหน้าหนาแบบ
ไอ้เพชร ไอ้เพชรอมดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว ไม่มาทำตามแบบไม่มาทำตามทุย ไม่ได้ทำอะไรเลย ยิงใครยิงไม่ได้เลย
เรากูยังไม่ได้เห็นตัวเต็ม
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเกาะสอง
ถ้าเป็นบอทยิงมาโป้งๆน็อก
รอมานาน
ซ้ำกูดิ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ยเพื่อนระวังแตก
อูซี่อูซี่ครับ ไปช่วยก่อนไปช่วยใครอะก่อน
น็อกไม่นานถ้าบอทโดนซ้ำเลยประเด็น ซ้ำแม่นซ้ำเก่งด้วย
โอเคเสียงเท้าเพื่อนเรา
หวังว่าเกมนี้จะดีๆไม่เห็น
อยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้งั้น
นี่แน่ตายซะ
เห็นว่ามันเป็นนาทีหนึ่งในซ้าย เทปโดตายเทปโดตาย ตาย
เอายาไปเอายาไป เฮ้ยโดนยิงโดนยิง บอทอยู่ข้างหน้าบอทอยู่ข้างหน้า
มึงมาหลังกูยังไม่เห็นตัว
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้โห
บ้า อยู่ฝั่งไหนจะโยนมาพี่
บอทยิงตลบหลัง
ไปแล้วกำลังไป
ตัวโซนกันมานานแล้ว
โอ้โหโดนยิง
นั่นไงบอดตามตัวแดงอะปูม กูก็คันนั่นไงกูว่า
โกโก้คัน
เชี่ยไม่เห็น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปช่วยพี่บิ๊กก่อนพี่บิ๊กเกิดมา
ปิด
อุ้ยโล่งไปปะเนี่ย
เชี่ยยิงก่อน
อืม
อุ้ยขอบคุณครับ
เชี่ยเพื่อนกูตาย
ได้
ตายหมดกูว่า
ตายหมดที่
ถ้าผมช่วยกูหนึ่งกูทำไมเพื่อนหลัง
เออ มันบั๊กอะไรอะ
อย่าบอกนะกู นั่นไง
เอาพี่โดมเมื่อกี้ไปนั่นไม่ใช่เหรอ
ผมช่วยเพื่อนนะ
พันก่อนพันก่อน
เออ อะไรวะเนี่ย ผมเมื่อกี้พี่เบอร์หนึ่งเขายิงไอ้ตัวซ้ายเลยไงไปเสื้อดำอ่ะไอ้เบอร์คราวนี้ หันมาทีนึงแม่งมาไม่รู้จากไหนตามที่ตัวเลย อัดพี่แกคนเดียว
ยาใหญ่ยาใหญ่
เอาไม่ตายด้วย
ไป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 
มีแต่ชีวิตในใจสัตว์เอ้ย
เหลือ17ตัว ยิงอัดกันตรงนู้น
บทนี้บทนี้ยังทำไม่ดีหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างไงแต่เมโทรมีตบกระสุนไม่ค่อยเก่งนิดนึงนิดนึงนิดเดียว มันจะยืนวัดเลย แต่ถามว่าเก่งไหมเออเก่งเก่งกูแล้วประเด็น
อยู่ในบ้านนี้เปล่าวะ
น็อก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  น็อก
ยิงไม่ได้เนาะ เหี้ยไม่มี
ไม่ตาย
นี่เก็บไปอีก อึดเหมือนกันว่ะ
ชีวิตใครยิงคมจังเข้าแต่หัวนะเฮ้ยเมื่อกี้คนไทยอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม ชื่อบอทอะธงไทยเมื่อกี้เห็นปะ เดี๋ยวไปดูมันจะบอทมันชื่อธงไทย
บัดยังบัดยัง
กูยิงไม่โดน
อะไรอัปเดตใหม่นะบอทธงไทย
บอทคนไทย บอทชื่อคนไทย
วันนี้ถ้าบอทมันเจอคือแบบเจอทั้งเกมเลยนะมันวิ่งวิ่งมาหาอย่างเดียวเลยมันจะไม่ไปที่อื่นนะ
เอาเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน มองไม่ทันมองไม่ทัน
สวยสวย เห็นป่ะ
เออว่าที่ อยากรู้ว่าบอทโดนระเบิดจะตายไหมวะ
ต้องลองต้องลอง
ติดขึ้นไม่ออกบอทอะไม่ติดเลย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ที่ไหน
ตาถั่วเอง
คมจังพี่ เข้าวงแน่นอนพี่โดพี่โด
เฮ้อตาย
เข้าวงพี่เข้าวงวิ่งวิ่งวงเลย
อ้าว
ตายแล้วตายแล้ว
เทียบบอทอะไรวะ
อะไรวะเนี่ยเออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
คือมันดูยิง
มันโหดมากอะมันโหด
ไม่แม่นแต่มันดู damage เออใช่จริงๆมันแบบ
damage มันหนักมากนะปืน
ยิงเข้าเหมือนคนจริงๆอะเนาะ
มันแบบปืนเมโทรพี่ต้องเหมือนปืนแบบปืนสนิมบวกกับปืนชมพูอะ
นะ
อารมณ์นั่นแหละ วัดกันนะ อีกคนนึงแบบM16สนิมอะไรเงี้ยอีกคนนึง M4 ชมพูอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกันเลย
วิ่งตามหลังก็วะ
เหลือ5คนแล้ว
ตายบอทแน่นอนตายบอทแน่นอน
โอ้โห เหลืออยู่ 4ตัว
ถ้าบอทรีแกดูเป็นนะพี่
ก็คงไม่ได้เล่นถึงตอนนี้หรอก
ไปดูซ้ายพี่ภูเขาซ้ายซ้ายซ้ายเห็นปะซ้ายเออเขาซ้าย เออเขาเมื่อกี้ที่วิ่งขึ้นไปอยู่ไม่ใช่เขานี้เขานึง ซ้าย
เราแม่งกู
ยึด เออ190เมื่อกี้190วิ่งขึ้นเขาไปตัวหนึ่ง เข้าหลังเขาเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือ4 ตัวเหลือ4ตัว
แต่ตุ๊กตาที่ปาก
นี่ทักษะการมองระดับเทพครับของน้องคนนี้
แม่งเนียนวิ่งตามหลังกูมาปะวะ
สุดยอด นี่มันปืน100
อีอ่ะ
นัดนี่หว่า
คนรังแกบอท2021
ถ้ากูไม่รังแกมันกูคงไม่รอด
ไม่ใช่ไม่ใช่จะต้องเรียกบอทรังแกคน
สามตัวสามตัว
นี่แหละทารุณกรรม ไม่ใช่ทารุณกรรมทารุณกรรมกูนี่แหละ
ทารุณกรรม
น่าจะตายหมดเลย ปลอดภัย
เมื่อกี้มีบอทธงไทยด้วยไม่น่าเชื่อนะพี่นะบอทธงไทย
นี้แหละน่าจะเนียนสุดละไม่มีใครมาหรอก นอนรอเลย
โป้ของเขาอะ EAW
เนื่องจากว่าแมปรีวิปเป็นแมปที่เล็กนะครับ การที่มีบอท100 คนนี่ก็คือแบบ หนาแน่นมากครับ ไปเจอเดินไปที่ไหนก็เจอแต่บอท ตอนนี้ก็เอาใจช่วยน้องทัวโด นั่น เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วซ้ำมันให้ได้
ตกใจนึกว่าที่หนึ่ง เก้าครับพี่ว่า
อู้สุดยอด ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เก้าเก้าเก้าสี่เก้าว่า อ่าฮะเฮ้ย
นี่คมคมมากคมมากครับ
มีสเต็ปมีสเต็ป
กระทะใช่ไหมกระทะจัดไป
เพียงใส่หัวมันเลย
กล้า <laughs> กล้ากล้าจริงกันนะพี่นะผมมาถือปืนดีกว่านะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนปืนเออนั่นแหละ
แพ้จะแพ้จะแพ้
ว่าแล้ว ยิงข้อโคตรแม่นเลยไอ้ก็
แค่นี้เล่นกัน
สุดยอดครับผม
นี่29 คิว เก็บหนักเลยมั้ง
นี่ กินไก่ครับกินไก่
ทีนึง
ไปดูผลการลบกันหน่อย
ไปกลับมาล็อบบี้เลย
ได้692 BP นะครับ
ไปด้วย
โอ้ถือว่าเยอะอยู่นะ
เออเดี๋ยวกดให้
ไปด้วย
เดี๋ยวกดให้สั่งจังอะไรวะ
ได้1,100เลย